สวัสดีค่ะ ใครเคยทานผักหวานป่าผัดไข่บ้างคะ วันนี้ที่บ้านแหม่มทำค่ะ ปรุงรสก็ง่ายค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ แล้วใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยไข่เป็ดสองฟอง ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ แหม่มจะรอให้ไข่ขาวเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็จะคนไข่ไปมาค่ะ ให้ไข่มีสีแตกต่างกันออกไปนะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ เป็นไข่ประมาณว่าจะเป็นไข่ข้นนะคะ เราก็จะปรุงรสเลยค่ะ ด้วยผงปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส แล้วเราก็จะใส่ผักหวานลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอย เสร็จแล้วเราผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ด้วยไฟกลางๆนะคะ ผัดไปมาแบบนี้ค่ะ พอผักหวานของเราเริ่มสลด เราก็จะโรยพริกไทยป่นค่ะ ปิดท้าย เพิ่มความหอมกันนะคะ ผัดคลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ แค่นี้เราก็ตักเสิร์ฟใส่จานได้แล้วค่ะ ผักหวานผัดไข่จะมีรสชาติกรอบๆกรุบๆค่ะ เวลาเคี้ยวไปจะมีรสออกหวานๆนิดนึง ทานเล่นก็อร่อย ทานกับข้าวสวยก็อร่อยค่ะ ใครชอบไปลองทำทานกันดูนะคะ เมนูนี้ทานกับน้ำพริกก็ได้ค่ะ